สวัสดีครับ ผมนายช่างสมศักดิ์สวัสดีชัยนะครับ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการรับประกันคุณภาพ ปัจจุบันรถที่เราขายนะครับจะมีการรับประกันคุณภาพเครื่องยนต์ให้นะครับ3 ปี 30,000 กิโลเมตรนะครับส่วนเงื่อนไขการรับประกันในกรณีรถลูกค้าวิ่งไม่ถึง 3 ปี แต่ระยะทางเกิน 30,000 กิโลเมตรเนี่ยอันนี้ก็จะหมดรับประกัน ส่วนรถที่วิ่งไม่ถึง 30,000 กิโล แต่ว่าปีมันเกินที่ 3 ปีขึ้นไป อันนี้ก็จะหมดรับประกันเหมือนกันนะครับ ในส่วนของรถตัวใหม่นะครับที่มีการรับประกันเพิ่มเติมก็จะเป็นของ All New Scoopy ตัวนี้นะครับ จะมีการรับประกันให้ทั้งหมด 5 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตรนะครับ อันนี้รับประกันให้ยาวๆไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างของรถที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันนะครับ เช่นไปดัดแปลงนะครับ รถคันนี้มีการดัดแปลงเปลี่ยนโช้คนะครับ มีการเปลี่ยนคอท่อไอเสียใหม่ อันนี้จะส่งผลกระทบต่อเครื่องยนต์โดยตรงนะครับ อันนี้ก็จะไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับประกัน ส่วนรถเกิดอุบัติเหตุ รถหาย รถโดนโจรกรรม อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการรับประกันคุณภาพนะครับ ส่วนในกรณีเกิดปัญหาด้านคุณภาพนะครับ อาจจะเกิดเสียงดังตรวจสอบแล้ว มันเกิดจากในการผลิตที่มันไม่ได้คุณภาพ หรือว่าวิธีการผลิตที่มันไม่ได้คุณภาพนะครับ อันนี้ทางบริษัทนะครับจะเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นใหม่ให้ลูกค้า โดยที่ไม่คิดค่าแรงนะครับ แต่ไม่สามารถคืนรถหรือเปลี่ยนรถคันใหม่ได้นะครับ ถ้าจะอยู่ในรับประกันจริงๆหนึ่งลูกค้าจะต้องเข้าตรวจเช็คตามระยะที่กำหนดนะครับ อยากกำหนด 1 เดือน 1,000 โลแรกลูกค้าเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีการรับประกันให้นะครับ ถ้าลูกค้ารถไปซ่อมข้างนอกรถเกิดมีปัญหาการรับประกัน อันนี้เราจะไม่ได้รับประกันให้นะครับ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ในการรับประกันนะครับ ควรนำรถเข้าตรวจเช็คตามระยะที่กำหนดนะครับ คิดถึงมอเตอร์ไซค์ไปที่ นิวมอเตอร์ไบค์